แดง ธัญญาและอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ เชื่อทำละครยุคนี้ต้องเปิดหูเปิดตาให้กว้าง วิกฤตละครไทยที่เกิดขึ้นทั้งการพักการผลิตละครใหม่ นำเรื่องเก่ารีรัน หรือแม้แต่การลดต้นทุนในการผลิตของหลายๆช่อง ซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของผู้ชมที่มีอิสระในการเลือกช่องทางติดตามสื่อบันเทิงมากขึ้นด้วยโดยแดง ธัญญา และอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ ในฐานะผู้ผลิตที่เคยสร้างยุคทองให้กับวงการละครไทย และในฐานะประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายรายการและผู้อำนวยการ การสถานีโทรทัศน์ช่อง โมโน ทเวนตี้ไนน์ เผยว่า มันมีวิกฤตที่ต้องมีโอกาส เพราะฉะนั้น เราต้องหาโอกาสนั้นให้เจอ อยู่ที่ว่าเราจะมองมันยังไง มองมุมไหน มันยังไปได้ เวลาทำละครพูดตรงๆ ไม่เคยทำเพื่อที่จะบอกให้คนต้องดู เราทำให้ดีที่สุดเท่านั้นเอง หน้าที่ของเราคือทำให้ดีที่สุด และคนดูเขาก็จะดูเอง การเกิดขึ้นของวิกฤตละครไทย อาจเป็นเพราะมันมีตัวเลือกมากขึ้น เราอาจจะอยากดูตรงไหนก็ดูได้ แล้วคนเริ่มไม่รอแล้ว งั้นคุณก็ต้องเสาะหาวิธีที่จะทำยังไง ที่จะเสิร์ฟให้เขาได้อย่างถูกใจเขา ถูกจริตเขา อันนั้นแหละเขาไม่ทิ้งแน่นอน คนดูยังไงก็ต้องดู คือจะมาเป็นแบบเดิมๆ แบบดูกันเองไม่ได้แล้ว มันต้องทั่วโลกดูได้ด้วย อาจจะเป็นรสนิยมที่เหมือนเราชอบน้ำเน่าก็จะทำกันอยู่ ย้ำอยู่ตรงนั้น แต่เราก็ต้องพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ เปิดหูเปิดตาให้กว้าง แล้วก็หยิบสิ่งที่ดีที่เขาทำมาดัดแปลง ปรับปรุง แก้ไข แล้วก็ทำไป จริงๆน้ำเน่ามันก็ทำได้ แต่จะทำยังไง จะนำเสนอยังไง ให้มันมีชั้นเชิง ให้มันมีรูปแบบที่ดูแล้วคิดหน่อย คนไทยยังไงก็อยู่กับความบันเทิง แล้วก็ความเถิดเทิง การอนุมัติละครให้ผลิตแต่ละเรื่องตอนนี้ ต้องดูตัวเรื่องมาก่อน ถ้าเรื่องสนุก ผู้กำกับเล่าเรื่องเก่ง นักแสดงฝีมือดี การแสดงได้หรือเปล่า ก็จะช่วยกันยกให้มันดีขึ้น มันหลายขั้นตอน และเราก็เป็นพี่เลี้ยงให้ ไม่ได้ปล่อยให้เขาคิดคนเดียว ด้วยความที่เราอยู่วงการนี้มานานเป็น ยี่สิบ ปี เราก็รู้ว่าใครที่มือดี มองภาพอนาคต การทำละครของตัวเองคือก้าวไปเรื่อยๆต้องบอกว่าโชคดีที่นายของเราคือเจ้าของ โมโน ทเวนตี้ไนน์ ใจใหญ่มาก คือเปิดกว้างให้เราได้ทำงานอย่างอิสระ และเปิดกว้างในเรื่องของแง่ความคิด และเงินทุนแบบชนิดที่ว่าทำแล้วไม่อึดอัด ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนา และถ้าไม่มีเงินมันไปไม่ได้ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ